สวัสดีครับ พบกับผม Tech Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นรายตัวนะ ซึ่งตัวนี้เป็นหุ้น GLOBAL นะครับ เพราะ ตัวก่อนหน้านี้เป็น ดูโฮมใช่ไหมซึ่งกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างนี้กำลังมานะกำลังมา เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ GLOBAL นะครับ ก็คือเข้ามาก่อนดูโฮมนะ คราวนี้ก็กลับตัวเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะครับกลับตัวเป็นขาขึ้นเหมือนกัน ซึ่งปลอดภัยจาก สงครามแน่นอน เพราะว่า ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามนะเออนะครับ แล้วก็ โควิดก็ไม่ได้กระเทือนอยู่แล้วนะ เพราะว่าช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยเป็นช่วงที่คนก่อสร้างบ้านนะครับ คนจะสร้างบ้านอะยังไงก็ต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่แล้วนะครับ ไม่มีผลกระทบนะ มีผลกระทบก็คือฝนตกนะครับ ถ้าหน้าฝนเขาไม่ซื้อแน่นอนนะ ซึ่ง คิว สอง คิว สาม ก็จะมีผลนะครับ แต่ว่า คิว หนึ่ง เนี่ยน่าจะมีปัจจัยเชิงบวกนะ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูกราฟกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูกราฟกันเราก็ไปดูงบการเงินของเขาก่อนนะครับสำหรับตัว GLOBAL นะครับ คือเติบโตมาแบบเรื่อยๆนะ เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ สินทรัพย์รวมนะครับ รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นนะ กำไรสุทธิเห็นไหมครับ เพิ่ม เนี่ยปีหกสี่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านเลยนะ ตัวนี้นะครับ โอ้ขึ้นมาเยอะนะจากประมาณ สองพัน ล้านขึ้นมา สามพันสามร้อย ล้านนะครับ อัตรากำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะ ปันผลมีไหมปันผลไม่มีนะ ก็เป็นหุ้นเติบโตนะครับ เป็นหุ้นเติบโตนะ ถือไปได้เรื่อยเอา capital gain นะครับ งบดีมากๆนะ งบดีนะครับ คราวนี้มาดู กูรูเซียนเทพนะครับ มี วิเคราะห์นะครับอยู่ สิบเอ็ด โบรกนะครับ สิบเอ็ด โบรกแนะนำให้ซื้อหมดเลย สิบ โบรกนะครับ ให้ถือ หนึ่ง โบรกนะ เออ ถือว่าดีนะครับ มองไปในทิศทางเดียวกันนะ อืม ราคาเฉลี่ยให้อยู่ที่ ยี่สิบหกบาทสี่สิบแปด สตางค์ ราคาสูงสุดให้ สามสิบ ราคาต่ำสุดให้ ยี่สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ราคาปัจจุบันยังต่ำกว่าราคาประเมินต่ำสุดอยู่นะ เพราะฉะนั้น เออ แต่ว่าถ้า อ้างอิงจากตัวสูงสุดที่เขาให้มาเนี่ย ยังเหลือ แก็บอีก เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์หรือประมาณคร่าวๆคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ น่าสนใจนะ น่าสนใจไหม นะครับ แล้วเรามาดูนะ อันนี้ผม เอ่อ คลิกมาดูแค่ โบกหนึ่งนะ อันนี้คือ ทาง ยวนต้านะครับ เขา analyze ไว้นะครับ เขา analyze ไว้ อ่ะ สรุปเลยนะครับคาด เอส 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 จี มีโอกาสเป็นบวกต่อเนื่องนะครับอ่า เพราะว่าส่วนหนึ่งจากการเข้าสู่ฤดูการซื้อเห็นไหม ของ คิว หนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่า คิว หนึ่ง มีโอกาสดีต่อเนื่องนะประกาศออกมานะครับมีโอกาสดีต่อเนื่องเพราะว่า คิว สี่ ก็ก็ดีนะครับอืม คิว หนึ่ง ก็ดีนั่นหมายความว่ามีโอกาสไปต่อนะครับราคามีโอกาสไปต่อนะครับแล้วก็มีการขยายพันธมิตรเนี่ยไปที่ประเทศฟิลิปปินส์สองบริษัทแล้วก็มีร่วมมือกับ เอส ซี จี นะ ตั้งบริษัทใหม่นะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสิ่งที่ดีนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ซื้อนะแนะนำให้ซื้อนะครับ ก็ถือว่าดีนะ งบก็ดี นะครับโบก ต่างๆเห็นว่าควรซื้อนะครับคราวนี้เรามาดู กราฟบ้างนะกราฟบ้างนะครับอ่ะกราฟใน time frame day เป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าเราจะลงทุนเขาใน ระยะยาวหน่อยเรามาดู time frame มันนะครับ เริ่มดูจาก time frame มัน time frame มันมีสัญญาณสองเขียวแล้วเออ สองเขียวแล้วนั่นหมายว่ามีสัญญาณการ กลับเข้ามาซื้อและใน time frame ใหญ่ด้วยนะใน time frame ใหญ่ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับมีสองเขียวด้วยสำหรับตัว global นะ โอเคเรามาหาแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับแนวรับ ทำจุดต่ำสุดของรอบเมื่อกี้ที่ลงมา สิบเจ็ดบาทหกสิบ ไฮเดิม ไฮเดิมอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบยังไงก็เกินนะ จากกราฟนี่ ยังไงก็ คิดว่า เนี่ยโอ้ ยังไงก็ทะลุนะครับจะทะลุไปถึงไหนคราวนี้ เรามาดูกันนะ เรามาดูกันนะข้างล่างคงไม่ลงมาแล้วแหละคงไม่ลงมาแล้วนะครับเจ็ดบาทห้าบาทไม่ลงมาอยู่แล้ว นะครับเจ็ดบาทห้าบาทไม่ลงมาอยู่แล้วเพราะว่างบมันดีนะ อืม มีแต่ว่าจะไปเท่าไหร่เท่านั้นแหละคราวนี้จะไปเท่าไหร่ หาเป้านะครับหาเป้า อืม หาจุดที่มัน เป็นจุด เดียวกันของฟิโบนะ โอเค week week ก็กำลังจะกลับตัวขึ้นเห็นไหม week เนี่ยทำตัว <coughs> เห็นไหมครับ pattern เขา มีโอกาสทำ higher high นะ มีโอกาสทำ higher high นะครับ เป้าหมายอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด เอ็ม เอ ก็ขึ้นนะครับ โอเค สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับเอาผมให้ดูเป็น ขึ้นทุก time frame นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพที่มันดูเคลียร์ๆหน่อยเห็นแนวโน้มชัดๆหน่อยคือ time frame week นะ คือ เขามีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับสำหรับตัว GLOBAL นะ ตรงนี้ นะ สองแนวนะครับก็คือแนว ยี่สิบสามจุดเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับมีโอกาสขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วอาจจะมีย่อหน่อย แล้วก็ ไปต่อขึ้นแบบนี้ นะครับเราขึ้นไปแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้เทรดได้ไหมเทรดได้นะครับ ใน time frame มันเป็นสัญญาณสองเขียวแล้วด้วยนะครับเป็นสัญญาณสองเขียวแล้วด้วย นะ อันนี้สวยดีนะครับสวยดีนะ สำหรับตัว GLOBAL ถือยาวๆเลยสองสองเขียวที่ time frame มันเนี่ยถือยาวๆได้เลยนะครับนั่นหมายว่าถ้าจะถือตัวนี้ลงทุนระยะยาวลงทุนได้นะครับ ระยะสั้น สามารถ เข้าเทรดได้นะครับสามารถเข้าเทรดได้ แต่ต้องวาง stop loss ไว้ตรงนี้นะ วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะครับสำหรับตัว GLOBAL นะโดยเป้าหมายนะครับในการขึ้นไปทดสอบคือแนวต้านที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับซึ่งตรงกับ ไอ เอ เอ Consensus ไหม เออเฉลี่ยประมาณ สามสิบ บาทใช่ไหม เนี่ยราคาเฉลี่ยนี่ครับยี่สิบหกบาท นะครับยี่สิบหกบาทมันก็อยู่แถวๆเนี้ยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับเป็นแนว Fibo นะเป็นแนว Fibo นะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ งบดีนะครับงบดี ไอ เอ Consensus สิบเอ็ด เจ้าแนะนำให้ซื้อสิบนะครับ โอกาสขึ้นไป สามสิบ บาทใช่ไหม ไอ เอ Consensus ให้ไปนะครับนั่นหมายความว่าจากกราฟเนี่ยมันก็สามารถขึ้นไปได้บริเวณตรงนี้นะครับยี่สิบเจ็ด บาทถึง สามสิบ บาทนั่นหมายความว่ากราฟมี upside อีก ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว GLOBAL นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนของท่านนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ Jack Money Better สวัสดีครับ